ดูกล้องเหรอเอาเข้ากล้องเหรอ ครูสอนอยู่ลูก ต่อไป2.3ความสัมพันธ์ของการใช้สารเสพติด กับการเกิดโรคนะครับมีอะไรบ้างคือ ดู1บุหรี่กับการเกิดโรคคือการสูบบุหรี่ครับทำให้เกิดเป็นโรคมะเร็งปอด โรคในช่องปาก โรคหัวใจขาดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคถุงลมโป่งพองโรคแผลในกระเพาะอาหาร ถ้าในหญิงมีครรภ์นะครับถ้าสูบบุหรี่จะทำให้เกิดแทรกซ้อนและทารกที่คลอดออกมาจะมีน้ำหนักตัวน้อยกว่าปกตินะครับน่ากลัวมากนักเรียน ต่อไปครับ2สุรา กับการเกิดโรคคือการดื่มสุราครับจะทำให้เกิดโรคพิษสุราเรื้อรัง โรคแผลในกระเพาะอาหารโรคตับแข็ง โรคมะเร็งตับ โรคมะเร็งหลอดอาหาร โรคมะเร็งกระเพาะอาหารความดันโลหิตสูงโรคหัวใจขาดเลือดโรคปลายประสาทอักเสบโรคสมองเสื่อมโรคอัมพฤกษ์ อัมพาต โรคทางจิตเวชเช่นโรคซึมเศร้าโรคจิตเภท นอกจากนี้ครับสุรา ยังอาจนำไปสู่การเกิดโรคเอดส์ได้อีกด้วย ถ้าดื่มสุราจนมึนเมาแล้วไปมีเพศสัมพันธ์โดย ไม่สวมถุงยางอนามัยซึ่งสมัยก่อนครับเรียกว่าอะไรไหมครับถุงยางอนามัยเรียกว่าถุงมีชัย นะครับก็คือไปมีอะไรกับใครแล้วไม่ท้องแหละเรียกว่าถุงมีชัย นะครับ นี้ต่อไปปั๊บ ต่อไปให้เรียนดูครับโคเคนการเกิดโรคคืออะไรการเสพโคเคนครับทำให้เกิดโรคไอเรื้อรัง หลอดลมอักเสบ ปอดอักเสบโรคไซนัสอักเสบ โรคหัวใจขาดเลือดโรคลมบ้าหมูชักและอาจเป็นโรคเอดส์เพราะนะครับเพราะสัมสอนทางเพศ เนื่องจากเสพแล้วมักขาดความยับยั้งชั่งใจ ไม่ห่วงเนื้อห่วงตัวโอ้ยแต่น่ากลัวนะเรื่องนี้นะครับ ต่อไปครับ4ยาบ้ากับการเกิดโรคคืออะไรการเสพยาบ้าจะทำให้เกิดโรคทางจิตเวชและโรคเอดส์จาก การมีเพศสัมพันธ์โดย ไม่สวมถุงยางอนามัย โรคหัวใจ โรคลมบ้าหมู ชักและเป็นโรคติดเชื้อได้ง่ายเพราะอะไรครับเพราะร่างกายไม่แข็งแรงต่อไปกัญชานะครับเกิดโรคอะไรบ้างคือโรคมะเร็ง เพราะในกัญชามีสารก่อมะเร็งมากกว่าบุหรี่ โรคหลอดลมอักเสบ โรคถุงลมโป่งพองโรคหัวใจขาดเลือดต่อไปครับ6สารระเหยครับ ก็คือการดมสารระเหยครับทำให้เกิดเป็นโรคสมองเสื่อม อัมพฤกษ์อัมพาตโรคหัวใจโรคตับอักเสบโรคปอดอักเสบ โรคโพรงจมูกอักเสบ มันจะอักเสบนั่นเลยครับต่อไป7เฮโรอีนครับการเสพโดยฉีดร่วมกันอาจทำให้เกิดโรคเอดส์ได้นะครับนอกจากนี้ทำให้เกิดเป็นโรคตับอักเสบวัณโรค ผนังหัวใจอักเสบ บาดทะยักจากการเสพโดยวิธีฉีดนะครับต่อไป8ยา E LSD การเกิดโรคคืออะไร การเสพยา E ครับแล้วก็ LSD ครับมักทำให้เกิดโรคทางจิตได้ไหมครับโอ้โหพูดง่ายคือโรคจิตนะพูดง่ายเนาะพี่เนาะ ทีนี้ครับ ดูครับความสัมพันธ์ของการใช้สารเสพติดกับการเกิดอุบัติเหตุคืออะไรหนึ่ง อาจทำให้เกิดอุบัติเหตุขณะขับรถเห็นไหมครับ ซึ่งนักเรียนดูนะครับดูโทษของมันนะครับกฎหมายนะครับ ผู้ที่ฝ่าฝืนครับต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน3 เดือน หรือปรับตั้งแต่ 2,000 จนถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับนี่คือโทษของคนเกิดอุบัติเหตุขณะขับรถนะครับ อันตรายมากเรียนต่อไป 2เกิดอุบัติเหตุพลาดตกหกล้มเห็นไหมครับเมื่อเราเสพมากเกิดอาการวิงเวียนมึนเมาอาจจะทำให้เกิดการเสียการทรงตัวนะครับ ต่อไป3เกิดอุบัติเหตุจากความบ้าระห่ำเมื่อเสพมากเกิดการโชว์ power การปีนป่ายที่สูงตกลงมาอย่างนี้ครับพวกนี้อันตรายมากเลยเพราะเมื่อเกิดความบ้าระห่ำ4อุบัติเหตุจากอาการหูแว่วก็คือเห็นภาพหลอนนี่ครับเราเสพไปเห็นภาพหลอนปุ๊บ หูแว่วใครพูดอะไรหันไปก็ที่เรากำลังขับรถอยู่เนี่ยอันตรายหน่อยครับต่อไป5เกิดอุบัติเหตุจากการเป็นโรคทางจิตเวชคือผู้เสพครับติดต่อไป เสพติดติดต่อกันเป็นระยะเวลายาวนานครับอาจทำให้เป็นโรคประสาท และอาจถึงขั้นกลายเป็นคนวิกลจริตนะครับซึ่งเนี้ยคือ เกิดอุบัติเหตุมากเพราะอะไรนักเรียนเพราะว่าขาดสติสัมปชัญญะนะครับ นี่ต่อไป6อุบัติเหตุเกิดจากการมีพฤติกรรมก้าวร้าวอะไรอ่ะ เมื่อเราเสพสารเสพติดมากทำให้เราเกิดมีความก้าวร้าวคืออาจเกิดการทะเลาะวิวาทกับผู้อื่นและเกิดอุบัติเหตุ จากพฤติกรรมก้าวร้าวนั้นได้เช่นสมมติว่าครูเนี่ยเสพสารเสพติดปุ๊บแล้วครูเกิดอาละวาดอะไรโพเพาถือไม้สามไล่ตี นักเรียนดูข่าวที่ อุดรธานีไหมครับที่ เสพสารเสพติดมากเลยปาดคอเขาอย่างเงี้ยเกิดตายเลยเห็นไหมครับนี่แหละตัวอย่างแรกข่าวนี้เกิดประจำมากเลย ไล่ฟันเข้าไปทั่วเห็นไหมครับนี่แหละเกิดการติดเกิดการ จับยั้งชั่งใจตัวเองนะครับ ดูนะครับ นี้3อ๋อทักษะนะครับการชวนให้ผู้อื่นลดละเลิกคืออะไรก็คือเราต้องเป็นกำลังใจให้เขาพูดยังไงได้ โน้มน้าวจิตใจให้เขาคอยตามไปนะครับไม่ใช่แบบ อยากเลิกก็ต้องเลิกก็คือที่สำคัญคือ การให้กำลังใจพวกนี้แหละทำให้เขามีกำลังใจที่จะเลิกยาเสพติดได้นะครับพวกนี้ ต่อไป นี่ครับซึ่งจะแบ่งทักษะอะไรบ้างมีการวิเคราะห์ต้องคิดว่าเขาเกิดเพราะอะไรเขามีปัญหาอะไรนะครับ ซึ่งคนที่สารเสพติดมากครับจะเกิด ปัญหาความเครียดเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องครอบครัวหลายๆอย่างนะครับ ที่ก็คือเราต้อง ทำให้เขาเนี่ยเข้าหาเราให้ได้ก่อน คือการวิเคราะห์การวิเคราะห์ ต่อไปนี่ครับนี่คือสาเหตุนะครับ ตัวอย่างเราต้องดูเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างให้ฝึกที่วิเคราะห์นักเรียนที่เราต้องดูนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ต่อไปนะครับต่อไปสองทักษะการสื่อสารคือ เราต้อง ใช้การสื่อสารนะครับในการ พูดโน้มน้าวให้เขาเตือนบอกเขาด้วยความหวังดี พอเขาขอเสียคือต้องเรียกความช่วยเหลือครับต้องให้ความปรึกษา เพราะอะไรเพราะว่าเขาอาจจะเกิด การ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าความคิดขัดแย้งกันนะครับแบบเฮ้ยไม่ได้เราต้องไม่ทำอะไรเงี้ยแต่เราต้องพูดเพื่อโน้มน้าวให้เขาเกิดความคิด และให้เขาไม่กล้าทำนะครับ นี่ต่อไปนะครับสาม ทักษะการตัดสินใจคือว่าเขาอะไรมาให้เราลองเงี้ย เอาอะไรมาให้เราลอง เราทำไงเราต้องหยุดปฏิเสธให้ได้ที่สำคัญคือ เราไม่เราครั้งเดียวติดหรอกเราเรียนจำไว้เลยครับว่าสารเสพติดประเภทไหนลองเพียงหนึ่งครั้งอาจจะติดตลอดชีวิตนะครับ เห็นไหมครับดู มีผลดีผลเสียให้เราคิดวิเคราะห์หลายอย่างเห็นไหมครับมีสามหนทางในการคิดเราต้องดูตามรูปภาพไว้นะครับ ต่อไปการแก้ปัญหาการแก้ปัญหาข้อหน้านักเรียนพอเราเจอปุ๊บ ถ้าเราอยู่ในสถานที่มั่วสุมนะครับ เราจะหลีกเลี่ยงยังไงเราจะแก้ไขปัญหายังไงในการปฏิเสธเขา ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เขามาเข้าใกล้เราหรือที่เราหาในทางที่ทำให้เขา อยากเลิกให้ได้นี่แหละคือทักษะการแก้ปัญหานะครับที่ต้องมีนะครับ ดูนักเรียนดูทักษะแก้ปัญหามีกระบวนการนี้คือหนึ่งอะไรการลงมือแก้ไขปัญหาสองการวิเคราะห์ข้อดีข้อเสีย และการตัดสินใจทางเลือกสาม กำหนดทางเลือกในการแก้ปัญหา นะครับ สองอะไรอ่ะ ต่อไปสี่การหาสาเหตุการแก้ปัญหาห้าปัญหา ซึ่งแต่เขาบอกกำหนดมาคือมีห้ารูปแบบนะครับคือกำหนดปัญหาหาสาเหตุ กำหนดทางเลือกในการแก้ไขปัญหาการวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียแล้วก็ห้าคือ การลงมือแก้ปัญหาครับ เห็นไหมเราต้องทำห้าขั้นนี้แหละการแก้ปัญหานะครับ ต่อไป โอ้โห ทักษะการปฏิเสธเนี่ยเห็นไหมครูบอกแล้วคือเราต้องมีทักษะการปฏิเสธ ที่มันอันตราย อย่าเข้าไปใกล้หรือที่ไม่ดีกว่าครับ ผมทำไปผมโดนดุแน่โดนว่าแน่กินบุหรี่เดี๋ยวติดตัวอย่างเงี้ยหรือว่าอ้าว ตัวอย่างรูปภาพเห็นไหมครับ โอมลองสูบบุหรี่ไหมช่วยคลายเครียดนะแล้วโอมตอบว่าไงไม่หรอกครับพี่ถ้าอาจารย์หรือพ่อแม่ผมมาทราบ ผมต้องดุแน่แน่แน่เพราะผมว่ากินบุหรี่มันติดตัว คนอื่นจะไม่อยากใกล้เราพี่น่าจะเลิกสูบมันนะครับเห็นไหม พูดเพื่อให้เขาคิดเห็นไหมครับนี่แหละคือการเป็นที่ดีนะครับ ทีนี้ จบแล้วนะครับสู่เนื้อหาทีนี้นะครับ งาน ครูก็อาจจะสั่งตามแชทไปเหมือนเดิมนะครับนักเรียน นะครับ ก็หวังว่านะครับช่วงนี้ช่วงสถานการณ์โควิด -19 เนาะ ก็อยากให้เรียนนะครับดูแลสุขภาพให้ดีนะครับเพราะ ช่วงนี้มันแพร่ระบาดเยอะมากเรียนจะไปไหนใส่แมส พกเจลล้างมือนะครับ ไปไหนพยายามอย่าไปที่ที่มีพื้นที่เสี่ยงนะครับ เนาะนะผมด้วยความประสานจากครู tomorn นี่แหละครับ นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวครู ขออนุญาตจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับใครสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้ทาง Facebook Line นะครับหรือไม่งั้นโทรเบอร์ครับ 088-293-3063 ครับห้ามโทรมายืมตังค์ครับเพราะครูไม่มีครับโอเคครับขอบคุณครับ